จ้า มาเด้อจ้ามื้อนี้มายำผลไม้รวมกันจ้ายำผลไม้รวมแก้เมารถจ้า ผลไม้รวมมิตรแก้เมารถกันจ้า เดี๋ยวพายำผลไม้รวมจ้า มีหมากสตรอเบอรี่หมากส้ม แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงบ่ใส่อันพริกป่นข้าวคั่ว น้ำตาล น้ำปลาร้าแล้วก็ว่าจะใส่ผงนัวอีกแหน่จักหน่อย เพิ่มความแซ่บ ว่าคือสิบ่พอน้ำปลาร้าสิมาเทใส่โลดตัวเนาะ คนแล้วล่ะแม่ จ้ะ เอาแบบนี้เลย จ้าเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้ะ จ้าสวัสดีจ้ามามื้อนี้เราก็มากินยำผลไม้รวมนำกันเนาะจ้ากินยำผลไม้รวมแก้เมารถ ผลไม้รวมนำกันจ้า มีหมากแอปเปิลหมากแอปเปิลเขียวหมากสตรอเบอรี่หมากม่วงจ้ะ หมากกีวีก็มี หมากกีวีก็มีจ้ะ จ้ะ ยำใส่น้ำปลาร้า มาจ้ะมากินนำกัน มาจ้ะ คันว่าเราเป็นคนขับรถมันจะบ่ค่อยเมาเนาะ ได้แวะซื้อหมากใหม่ สตรอเบอรี่หมากม่วงแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงจ้ะ บักส้มนิดนึง หมากกีวีจ้ะ มะเขือเทศก็มี มะเขือเทศแดงราชินีบ้านเฮาเนาะจ้ะ ปาดผลไม้แบบตอนโคโลเคเลบ่มีระเบียบในการปาดจักเม็ด ซ่างหัวมันเนาะจ้ะ ว่าแต่กินได้ <laughs> ว่าแต่ยัดเข้าปากลง ถือ ว่าแอปเปิลแดงแซ่บ ติดตามให้กำลังใจกับสาวไทยไกลถิ่นแหน่เด้อจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ